มาเริ่มกันที่เรื่องของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานกันค่ะ NewCurrents เป็นหนึ่งในรางวัลที่น่าจับตามองมากๆ เพราะเป็นเหมือนใบเบิกทางให้คนทำหนังหน้าใหม่ๆ ได้ก้าวเข้ามาในวงการภาพยนตร์ NewCurrents เป็นหนึ่งในรางวัลหลักจากเทศกาลภาพยนตร์ปูซานที่มีมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ซึ่งจะพาเราไปรู้จักกับผู้กำกับชาวเอเชียหน้าใหม่มากความสามารถ ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ ยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้า มีผู้กำกับเอเชียที่ได้เข้าชิงสาขานี้ถึง สิบเอ็ด คน โดยหนึ่งในคนที่น่าจับตามองคือคาตายามะชินโซ ชาวญี่ปุ่น กับภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่อง Missing และก่อนหน้านี้เขาเป็นถึงผู้ช่วยผู้กำกับระดับออสการ์อย่างบงจุนโฮ นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์สัญชาติคาซัคสถาน จีน เวียดนาม อินโดนีเซีย อย่างละหนึ่งเรื่อง สองเรื่องจากอินเดียและอิหร่าน และอีกสองเรื่องจากเกาหลีใต้ ซึ่งแต่ละเรื่องก็มีพล็อตและเทคนิคการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ โดยมีหลายเรื่องที่ได้รับรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์อื่นๆอีกด้วย รางวัลสาขา NewCurrents นี้เคยเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับคุณจุ๊ก อาทิตย์อัศรัตน์และคุณเต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์แต่ในปีนี้กลับไม่มีตัวแทนภาพยนตร์จากประเทศไทยไปเข้าชิงเลยค่ะ รางวัลภาพยนตร์ NewCurrents สิบเอ็ด เรื่องในปีนี้กำลังเป็นที่คาดหวังอย่างสูงในวงการ และจะถูกฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานครั้งที่ ยี่สิบหก นี้ด้วย การที่เทศกาลหนังระดับโลกให้ความสำคัญกับคนทำหนังมือใหม่ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสนะคะ แล้วก็เพิ่มความหลากหลายให้กับกลุ่มคนดูอีกด้วยแหละค่ะ มาต่อกันที่แฟนเพลงวงเมทัลอย่าง Death Bloom นะคะที่ถูกปฏิเสธที่พักหลังจองไปชมคอนเสิร์ตกันค่ะ จากเหตุผลที่ Airbnb ไม่ให้แฟนเพลง Death Blooms เข้าพัก ด้วยเหตุผลว่าวงที่เขาชอบมีความก้าวร้าวและรุนแรง ซึ่งเมื่อทางวงรู้ข่าวก็ได้ทวีตหา Airbnb ทันที สาวกแฟนเพลงวง Death Blooms ที่ใช้ชื่อว่า Kelly ได้โพสต์ Instagram Story ว่าเธอถูกปฏิเสธที่พัก Airbnb หลังตัดสินใจจองที่พักที่ Bristol ประเทศอังกฤษ เพื่อไปพักหลังจากดูคอนเสิร์ต Death Blooms แต่เมื่อโฮสต์ Airbnb รู้ว่าเธอมาดูคอนเสิร์ตวงดังกล่าว เธอก็ถูกปฏิเสธการเข้าพัก โดยโฮสต์ได้พิมพ์ข้อความมาว่า ฉันไม่สะดวกใจที่จะให้คุณเข้าพัก เพราะวงที่คุณจะไปดูมีดนตรีและมีเนื้อเพลงที่ก้าวร้าวและรุนแรง จึงไม่อนุญาตให้คุณมาพัก เมื่อสมาชิกวงมาเห็นจึงได้นำโพสต์ใน Twitter และแท็ก Airbnb แล้วก็ได้คำตอบกลับมาว่าให้ส่งลิงก์มาแล้วจะดำเนินเรื่องให้ แต่ในเวลาเดียวกันทางวงก็ได้เปิดให้สั่งจองเสื้อตัวใหม่ที่เขียนว่าก้าวร้าว หยาบคาย และน่าขยะแขยง โดยการนำคำพูดที่โฮสต์ Airbnb พูดถึงวงในข้อความปฏิเสธการเข้าพักมาล้อเลียนค่ะ โดยตอนนี้ Death Blooms มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วอังกฤษ และจะออกอัลบั้มใหม่ในเดือนหน้า ที่จะใช้ชื่อว่า Life is Pain การเอารสนิยมในการฟังเพลงมาตัดสินนิสัยแบบเหมารวมเกิดขึ้นทุกที่บนโลกใบนี้จริงๆค่ะ ก็ได้แต่หวังว่าเรื่องแบบนี้จะค่อยๆหมดไปสักทีนะคะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของ TomCruise และความฝันกับการถ่ายภาพยนตร์นอกโลกเป็นเจ้าแรก แต่ TomCruise ก็ต้องฝันสลาย เพราะถูกตัดหน้าโดยรัสเซีย ที่มีกำหนดจะเดินทางกันเร็วๆนี้ TomCruise ผู้ขึ้นชื่อเรื่องการแสดงสตันท์ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเกาะข้างเครื่องบินที่กำลังขึ้น การขับ dirt bike จากหน้าผา และการปีนตึกสูง แต่นั่นยังสูงไม่พอ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เขาและผู้กำกับแจ็คไลแมนได้วางแผนกับทาง SpaceX ว่าจะเดินทางไปที่สถานีอวกาศนานาชาติ แต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ให้กับกองถ่ายรัสเซียที่มีแผนจะเดินทางไปถ่ายทำในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้แล้ว โดยทีมงานถ่ายทำได้เตรียมตัวมา หนึ่ง ปีเต็มที่ศูนย์ฝึกนักบินอวกาศมอสโก จนได้รับการอนุญาตในการออกเดินทางไปถ่ายทำเป็นเวลาทั้งหมด สิบสอง วัน ในเวลาเดียวกันโครงการของ TomCruise ก็ดูไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะคะ ทั้งๆที่เดิมทีกำหนดการที่ประกาศไว้คือตุลาคมที่จะถึงนี้ แต่ยังไม่เคยมีข่าวจากทาง Universal เลยว่าจะควัก สองร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อให้ความฝันการท่องอวกาศของครูซเป็นจริง TomCruise เพิ่งถ่าย Mission Impossible เจ็ด จบไปสดๆร้อนๆ หลังจากที่ถูกเลื่อนมาหลายรอบ จึงอาจทำให้ไม่พร้อมสำหรับภาพยนตร์อวกาศครั้งนี้ การที่มีกองถ่ายนอกโลก สอง กองในเวลาใกล้ๆกันแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าการท่องอวกาศอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อมเลยละค่ะ แล้วก็อาจจะมีหนังอวกาศดีๆให้เราได้ชมกันอีกเพียบเลยละค่ะ และนี่คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้ำได้ใหม่เวลาเดิม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO ยี่สิบเก้า พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า ดอท คอม.